ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถค้นหาคู่ค้าทางธุรกิจได้ง่ายๆ ด้วยฟีเจอร์ใหม่ ค้นหาคู่ค้าบนแผนที่ ผ่าน DBD Datawarehouse+ ผู้ช่วยในการดำเนินธุรกิจของคุณ ที่จะทำให้คุณรู้ตำแหน่งที่ตั้งของนิติบุคคลทั่วประเทศ ช่วยค้นหาคู่ค้าทางธุรกิจได้ตรงกับความต้องการของคุณด้วยวิธีง่ายๆ เพียงไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี บี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช คลิก บริการออนไลน์ คลิก DBD DataWarehouse+ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว เลือกเมนู คู่ค้าทางธุรกิจ และเลือก ค้นหาคู่ค้าบนแผนที่ ฟังก์ชันค้นหาคู่ค้าบนแผนที่ สามารถค้นหาข้อมูลบนแผนที่ได้ สาม รูปแบบ คือ หนึ่ง ข้อมูลนิติบุคคล สอง ประเภทธุรกิจ สาม คู่ค้าทางธุรกิจ ค้นหาข้อมูลนิติบุคคล สามารถค้นหาได้โดยระบุชื่อหรือเลขทะเบียนนิติบุคคล ในช่องค้นหา กรอกเลขทะเบียน สิบสาม หลัก หรือชื่อนิติบุคคล จากนั้นกด Enter หรือคลิกที่แว่นขยาย ระบบจะแสดงข้อมูลที่ตั้งสำนักงานใหญ่บนแผนที่ โดยสามารถคลิกที่ชื่อเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และสามารถค้นหาธุรกิจอื่นที่ตั้งอยู่โดยรอบนิติบุคคลรายดังกล่าว โดยคลิกที่เงื่อนไขอื่น กำหนดระยะรัศมี และประเภทธุรกิจที่ต้องการค้นหา จากนั้นคลิกแสดงผล ระบบจะแสดงข้อมูลของนิติบุคคลภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด โดยคลิกที่หมุดเพื่อดูรายละเอียดของนิติบุคคลได้ ค้นหาประเภทธุรกิจ สามารถค้นหาได้โดยระบุชื่อประเภทธุรกิจ หรือรหัสประเภทธุรกิจ ในช่องค้นหา กรอกรหัสประเภทธุรกิจ ห้า หลัก หรือชื่อประเภทธุรกิจ จากนั้นกด Enter หรือคลิกที่แว่นขยาย จากนั้นระบุพื้นที่ที่สนใจโดยการเลือกจังหวัด และกำหนดอำเภอ หรือตำบลที่ต้องการได้อีกด้วย ระบบจะแสดงข้อมูลนิติบุคคลบนแผนที่ตามเงื่อนไขที่กำหนด โดยสามารถคลิกที่หมุดเพื่อดูรายละเอียด ระบบจะแสดงข้อมูลที่ตั้งสำนักงานใหญ่บนแผนที่ โดยคลิกที่ชื่อเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถค้นหาที่ตั้งของนิติบุคคลโดยรอบด้วยการกำหนดระยะและคลิกแสดงรัศมี นอกจากนี้ยังสามารถเคลื่อนย้ายหมุดไปยังพื้นที่ที่สนใจได้ รวมทั้งสามารถกำหนดเงื่อนไขข้อมูลทางการเงิน ได้แก่ ทุนจดทะเบียน รายได้รวม กำไรสุทธิ และสินทรัพย์รวม เพื่อให้ได้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่ตรงกับความต้องการมากที่สุด จากนั้นคลิกแสดงผล ระบบจะแสดงข้อมูลของนิติบุคคลภายใต้เงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้ ค้นหาคู่ค้าทางธุรกิจ สามารถค้นหาได้โดยระบุชื่อประเภทธุรกิจ หรือรหัสประเภทธุรกิจในช่องค้นหา กรอกรหัสประเภทธุรกิจ ห้า หลัก หรือชื่อประเภทธุรกิจ จากนั้นกด Enter หรือคลิกที่แว่นขยาย ระบบจะแสดงข้อมูลธุรกิจต้นน้ำและปลายน้ำ จากนั้นคลิกเลือกข้อมูลธุรกิจต้นน้ำหรือปลายน้ำที่สนใจ ระบบจะแสดงข้อมูลนิติบุคคลบนแผนที่ตามเงื่อนไขที่กำหนด โดยสามารถคลิกที่หมุดเพื่อดูรายละเอียด ระบบจะแสดงข้อมูลที่ตั้งสำนักงานใหญ่บนแผนที่ โดยคลิกที่ชื่อเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถระบุพื้นที่ที่สนใจโดยการเลือกจังหวัดและกำหนดอำเภอหรือตำบลที่ต้องการได้ สามารถค้นหาที่ตั้งของนิติบุคคลโดยรอบด้วยการกำหนดระยะและคลิกแสดงรัศมี นอกจากนี้ยังสามารถเคลื่อนย้ายหมุดไปยังพื้นที่ที่สนใจได้ จากนั้นคลิกแสดงผล ระบบจะแสดงข้อมูลของนิติบุคคลภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด รวมทั้งสามารถกำหนดเงื่อนไขคู่ค้าทางธุรกิจ โดยการจัดลำดับความสนใจของข้อมูล ได้แก่ ส่งงบการเงิน สาม ปีต่อเนื่อง ทุนจดทะเบียน สินทรัพย์รวม กำไรสุทธิ รายได้รวม เพื่อให้ได้ข้อมูลคู่ค้าที่ตรงกับความต้องการมากที่สุด ฟังก์ชันค้นหาคู่ค้าบนแผนที่สามารถแสดงข้อมูลจากแหล่งข้อมูลอื่นเพิ่มเติม เช่น ความหนาแน่นประชากร และรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือน โดยแสดงข้อมูลบนแผนที่เพื่อประกอบการตัดสินใจ และยังมีฟังก์ชันที่จะช่วยอำนวยความสะดวก เช่น การพิมพ์แผนที่ และการดาวน์โหลดข้อมูล เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์เพิ่มเติม ให้ DBD DataWarehouse+ เป็นผู้ช่วยในการดำเนินธุรกิจของคุณ คลิกเพื่อให้ธุรกิจเดินถูกทิศ